สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในค่ำคืน ศุกร์ประเสริฐนะครับที่เราทั้งหลายมาระลึกถึงการ ที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราทั้งหลาย ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้ ที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกันระลึกถึง การเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ การที่พระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อเราทั้งหลายเพื่อความบาปผิดทั้งหมด จะได้ประตกอยู่ที่พระองค์เพื่อเราทั้งหลายได้เป็นอิสระและเป็นไทย ขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ เราทั้งหลายมาระลึกถึงความดีงามของพระเจ้า และ <coughs> จะเป็นเครื่องเตือนใจเราทั้งหลายอยู่เสมอว่าการกระทำของพระองค์จะไม่สูญเปล่า ชีวิตของเราจะได้มีชีวิตใหม่ ได้บังเกิดใหม่ในพระองค์ ได้รับการไถ่ถอนโทษ ภัยบาปผิดทั้งหมด โดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อเรา ขอขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอทรงนำในการทุกรายการในค่ำคืนนี้ ให้นี้ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยา ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่าง และความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระโลหิตของ พระเยซูไหล พระองค์ทนทุกข์อาบอา จนในที่สุด พระองค์ต้องตายก็เพื่อล้างบาปของข้า ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่าง และความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน รับบาปรับเวรแทนข้า พระองค์สำแดง ความรักเมตตา ความรักได้ไม่เปรียบปาน ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่าง และความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิด ตัวข้าเป็นหนี้พระคริสต์ ข้าขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่าง และความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย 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 เพราะที่กางเขนของพระองค์นั้น เราทั้งหลายได้เห็นพระคุณและความรักของพระเจ้า ที่ได้ทรงมีเพื่อเราทั้งหลาย เราขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะ รับคำสรรเสริญ และการถวายพระเกียรติจากข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงยกโทษบาปเรา และเตรียมหนทางสำหรับเราทั้งหลาย พระเยซูได้ทรงตายเพื่อเราเอเมน พระองค์ทรงรู้จัก ทุกสิ่งที่ฉันเป็น แม้ฉันพลั้งพลาดไป ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์โอบฉันไว้ ด้วยพระสิริ ในทุกฤดูกาล ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉัน หารักได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชน พระสิริมอบแด่พระองค์รักมันคงชั่วนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงนำฉัน ทรงคุ้มครองภัย ประคองด้วยพระ ฉันรู้ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉันหารักได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชน พระสิริมอบแด่พระองค์รักมันคงชั่วนิจนิรันดร์ ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉันหารักได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีไม่มี พระเยซูทรงฟื้นพระชน พระสิริมอบแด่พระองค์รักมันคงชั่วนิจนิรันดร์ทรงยกบาปฉัน จัดเตรียมหนทางพระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกบาปฉันจัดเตรียมหนทางพระเยซูทรงตายเพื่อฉัน เมื่อโลกสลายไป ต่อตาของฉัน ทรงยืนเคียงข้างฉัน ฉันรู้ ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉันหารักได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชนพระสิริมอบแด่พระองค์รักมันคงชั่วนิจนิรันดร์ ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉันหารักได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชนพระสิริมอบแด่พระองค์รักมันคงชั่วนิรันดร์ทรงยกบาปฉันจัดเตรียมหนทางพระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกบาปฉันจัดเตรียมหนทางพระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกบาปฉันจัดเตรียมหนทางพระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกบาปฉัน จัดเตรียมหนทางพระเยซูทรงตายเพื่อฉัน เพราะนี่แหละเป็นความรักของพระเจ้า ที่ได้ทรงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อเราบนไม้กางเขน เป็นพระกำหนดของพระองค์ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับเราทั้งหลายทุกคน ทรงทำเพื่อเราทั้งหลาย เพราะความรักที่พระเจ้าทรงให้ เป็นของขวัญที่พระเจ้าได้ทรงส่งลงมาบนโลกใบนี้ คือพระเยซูคริสต์ เพื่อจะได้มาสิ้นพระชนม์ไถ่โทษความบาปผิดของเราทั้งหลายบนไม้กางเขน เพื่อเราทุกคน นั่นคือความรักที่พระเจ้าให้กับเราทั้งหลาย เราขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า เหนือทุกฤทธา เหนือทุกราชา เหนือทุกทุกสิ่งที่พระทรงสร้างขึ้นมา เหนือเกินปัญญา มนุษย์ที่จะเข้าใจ ทรงดำรงก่อนโลกจะเริ่มต้นมา เหนือทุกภารา เหนือทุกบัลลังก์ เหนือทุกอัศจรรย์ที่โลกได้เคยรู้นา เหนือขุมทรัพย์ อันล้ำเลิศโลกที่มี ไม่มีใดจะล้นเทียบเปรียบพระองค์ ถูกตรึงกางเขน วางบนพื้นศิลา ทรงไว้ชีวา ถูกทอดทิ้งร่างเดียวดายเหมือนกุหลาบ ถูกย่ำบนพระสุธา ทุกทรมาน เพียงเพราะเพื่อเรา เหนืออื่นใด Above all powers and all kings, above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders this world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you were. Crucified, lay behind a stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, Crucified, lay behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. ถูกตรึงกางเขน ถูกตรึงกางเขนวางบนพื้นศิลา ทรงไว้ชีวา ถูกทอดทิ้งร้างเดียวดายเหมือนกุหลาบ ถูกย่ำบนพระสุธา ทุกทรมาน เพียงเพราะเพื่อเรา เหนืออื่นใด ถูกตรึงกางเขน วางบนพื้นศิลา ทรงไว้ชีวา ถูกทอดทิ้งร้างเดียวดายเหมือนกุหลาบ ถูกย่ำบนพระสุธา ทุกทรมาน เพียงเพราะเพื่อเรา เหนืออื่นใด เหมือนกุหลาบ ถูกย่ำบนพระสุธา ทุกทรมาน เพียงเพราะเพื่อเรา เหนืออื่นใด เหมือนกุหลาบ ถูกย่ำบนพระสุธา ทุกทรมาน เพียงเพราะเพื่อเรา เหนืออื่นใด แด่องค์ผู้ครองบนบัลลังก์ และองค์พระเยซูขอเชิญพี่น้องได้ยืนขึ้นนะครับจะสรรเสริญพระเจ้าของเรา แด่องค์ผู้ครองบนบัลลังก์ และองค์พระเยซู พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดร พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดร แด่อ ค์ผู้ครองบนบัลลังก์ และองค์พระเยซู แด่องค์ผู้ครองบนบัลลังก์ และองค์พระเยซู พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดร พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดร พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดรแด่พระองค์ พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดร พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดรโอ้ พระสิริ และพระเกียรติและพระพรนิรันดรถวายแด่พระองค์ พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดร พระสิริและฤทธิเดชและพระเกียรติและพระพรนิรันดร แด่ องค์ผู้ครองบนบัลลังก์ และองค์พระเยซู แด่องค์ผู้ครองบนบัลลังก์ และองค์พระเยซู แด่องค์ผู้ครองบนบัลลังก์ และองค์พระเยซู แด่องค์ผู้ครองบ นบัลลังก์ และองค์พระเยซู ขอถวายพระพรถวายพระเกียรติถวายพระสิริแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนเรียนเชิญท่านนั่งได้นะครับ เราใช้เวลานี้นมัสการพระเจ้าด้วยกันถวายทรัพย์ด้วยกันนะครับ
องค์พระ
เยซูคริสต์ ที่รักของข้า พระองค์ทรงเป็นทาง และชีวิต พระองค์พลีชีวิต ที่บนกางเขน เพื่อข้า จะได้ชีวิตใหม่ ไม่มีรักใด เหมือนพระองค์ ความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ พระเยซูที่รัก ของเรา ทุกคน ปวงชน จงสรรเสริญพระองค์ ไม่มีรักใด เหมือนพระองค์ ความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ พระเยซูที่รัก ของเรา ทุกคน ปวงชน จงสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ ความรักที่พระเจ้าได้ให้กับเราทั้งหลาย พระคุณมากมายที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราทุกคน การเลี้ยงดูของพระเจ้าสำหรับเราทั้งหลายทุกคนขออวยพรทรัพย์นี้ ให้เกิดประโยชน์ในพระราชกิจของพระเจ้าอย่างมากมายอวยพรทุกมือทุกใจที่ได้ถวายกับพระองค์ ให้เขาได้รับพรที่มาจากพระเจ้าตลอดไปขอขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน